สวัสดีครับวันนี้คำถามและคำตอบครั้งที่ 281 นะครับ เนื้อหายังคงเกี่ยวข้องกับแบบจำลองสมการโครงสร้าง ในประเด็น ค่าสัมประสิทธิ์เส้นทางที่มีตัวแปรส่งผ่านนะครับ หรือ Mediated path coefficient นะครับ สำหรับ ตัวอย่างนะครับ ผมดึงมาจาก บทความตีพิมพ์นะครับ ฉบับนี้นะครับเป็นฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านสามารถหาได้ใน ตัวออนไลน์นะครับ ตัวอย่างที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นส่วนของตารางที่ 5 นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะพูดถึงตัว result ของ SEM นะครับ พร้อมกับไดอะแกรมและก็สมมติฐานที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ในประเด็นที่ผมจะพูดนั้นนะครับ ก็คือ สัมประสิทธิ์เส้นทางที่มีตัวแปรส่งผ่านนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับมีอะไรนิดนึงที่ผมอยากจะพูดก็คือนะครับ เส้นทางที่นะครับไม่ significant นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ค่าสัมประสิทธิ์นะครับเราจะไม่ใช้คำว่า non significant นะครับ เราจะใช้ค่าสัมประสิทธิ์เส้นทางนั้นๆ พร้อมกับ ตัวเลขที่ไม่มีดอกจันนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ดอกจันกรณีที่เส้นทางนั้น significant นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ 2 ดอกจันก็คือ p value น้อยกว่าจุด01นะครับ1ดอกจันก็ p value น้อยกว่าจุด05นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ significant เราก็ไม่ต้องใส่ดอกจันครับ โชว์ตัวเลข ดังนั้นนะครับ ในเมื่อตารางตัวนี้นะครับใช้นะครับดอกจันบอกระดับ p value หรือ significant ก็ไม่ควรจะมีข้อความคำว่า not significant นะครับ ปรากฏอยู่นะครับ ทีนี้ อันนี้นะครับจริงๆแล้ว <laughs> น่าจะทำเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะพูดถึงประเด็นตัว mediated นะครับ ก็คือตัวแปรส่งผ่านนะครับ ซึ่งเขากำหนดในสมมติฐานที่ 7 นะครับ บอกว่านะครับ SI ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปรส่งผ่านนะครับ เป็นตรงตัวแปรกลางนะครับ ระหว่างตัว AD กับตัว BL นะครับ ก็คือเส้นข้างบนนะครับ ทีนี้ผลจาก result จะเห็นว่าไม่มีนะครับ ไม่มีเอาตัวทดสอบนะครับ แล้วก็การรายงานนะครับตัว path coefficient of mediated model ก็นะครับไม่ระบุนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ซึ่ง ขัดแย้งกับตัวสมมติฐานที่เขาต้องการทดสอบนะครับ ลักษณะเส้นทางที่จะทดสอบก็ควรจะเป็นลักษณะ AD มีลูกศรไปที่ SI แล้วก็ไปที่ BL นะครับ ในกรณีเส้นนี้นะครับก็คือ H7 นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ สมมติฐานที่ 10 นะครับ ก็ระบุเช่นเดียวกันครับ ก็คือตัว PQ นั้นนะครับ เป็นตัวแปรส่งผ่านของ AD กับตัว BL นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทดสอบเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับก็คือนะครับ CS นะครับ เป็นตัวแปรส่งผ่านของ AD กับ BL เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นำเสนอในตารางนะครับ ทีนี้นะครับ เขาก็เสนอตารางอีกตารางหนึ่งบอกว่าสมมติฐานที่เขาจะทดสอบนั้นก็คือ 3 เส้นทางตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่านะครับ ควรจะทำการทดสอบนะครับ การทดสอบนั้นก็คือการทดสอบอิทธิพลทางอ้อมนะครับใน 3 เส้นทาง ซึ่งระบุนะครับที่เป็น เฉพาะเส้นทางนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ด้วย AMOS นะครับ บทความนี้วิเคราะห์ด้วย AMOS นะครับ ค่าตั้งต้นของ AMOS ก็จะเป็น indirect effect ในภาพรวมของ AD กับ BL นะครับ ตัว AD ก็คือ advertising spending นะครับ กับตัว brand loyalty นะครับ สองตัวเนี่ยนะครับ มันจะนำเสนออิทธิพลทางอ้อมในภาพรวมนะครับ ซึ่งมันไม่ได้แยก3เส้นทาง ดังนั้นนะครับ การที่จะระบุว่าตัวแปรไหนเป็นตัวแปรส่งผ่านหรือเป็น mediator นั้น ก็จำแนกไม่ได้นะครับจำแนกไม่ได้ ดังนั้นนี่คือจุดอ่อนของบทความนี้นะครับ เพราะว่า AMOS นั้นนะครับ ถ้าเป็นค่าตั้งต้นเขาก็จะให้ในภาพรวมนะครับ แต่ AMOS สามารถที่จะแยกทดสอบได้หลายเส้นทางด้วยนะครับ แต่ไม่ได้มีการนำเสนอในบทความตีพิมพ์ฉบับนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะครับ ในการวิเคราะห์ Mediated path coefficient นั้นนะครับ เราสามารถค้นหาได้ใน AMOS ก็สามารถทำได้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์เส้นทางที่มีตัวแปรส่งผ่าน หรืออิทธิพลทางอ้อม เฉพาะเส้นทางนั้นนะครับ เราสามารถค้นหาได้ที่จะทดสอบหลายเส้นทางยกตัวอย่างเช่น A ไป B ไป F นะครับ แล้วเพื่อจะทดสอบว่า B นั้นเป็นตัวแปร mediator ของ A กับ F หรือจะทดสอบว่า C นั้นเป็น mediator ของ A กับ F ได้ หรือจะ D เป็นตัวแปร mediator ของ A กับ F ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะต้องทดสอบอยู่ 3 สมการหรือ 3 เส้นทางนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไปวิเคราะห์โดยใช้ default ของ AMOS มันจะให้มาในภาพรวมก็คือเป็น indirect effect นะครับ โดยไม่ได้แยก 3 เส้นทาง ดังนั้นพอไม่แยกปุ๊บเนี่ย เราไม่สามารถแยกได้ว่าตัว A B A B C D ตัวไหนเป็น mediator นะครับ หรือเป็นทั้งหมด หรือเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเป็นโมเดลแบบง่ายๆนะครับบางท่านที่อยากจะทดสอบแบบโมเดลง่ายๆ ก็คือมีแค่ตัวแปรส่งผ่านเพียงแค่ตัวเดียว ตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แยกวิเคราะห์เส้นทาง เพราะว่ามันมีเพียงแค่ตัวแปรส่งผ่านเส้นทางเดียวหรือทางอ้อมแค่ทางเดียว ซึ่งเป็นโมเดลง่ายๆ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องทำการทดสอบแยกเส้นทางนะครับ ทีนี้นะครับค่าสัมประสิทธิ์เส้นทางที่มีตัวแปรส่งผ่านนั้นนะครับ บางทีก็จะเรียกว่าเป็นการทดสอบอิทธิพลทางอ้อมเฉพาะเส้นทางครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการทดสอบว่า B นะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็น mediator ของ A กับ F หรือไม่นะครับB ตัวนี้เป็น mediator ของ A กับ F หรือไม่นะครับจำเป็นจะต้องทดสอบอิทธิพลเส้นทางของ A B และก็ F นะครับก็คือเส้นข้างบนนะครับทีนี้การทดสอบเส้นทางนี้จำเป็นจะต้องทดสอบโดยใช้ bootstrapping นะครับ โดยที่ดูค่า critical ratio critical interval confidence interval นะครับ CI ตัวนี้นะ confidence interval นะครับจะต้องไม่ประกอบด้วย0หรือ lower bound กับ upper bound นั้นจะต้องไม่ผ่าน0นะครับ ตัวนี้เราจะต้องได้มาเพื่อที่จะยืนยันว่านะครับ mediator นั้นมีอยู่จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ AMOS นะครับโดยที่เป็นค่าตั้งต้นนั้นจะเสนอนะครับอิทธิพลทางอ้อมในภาพรวม การที่มีหลาย ๆ เส้นทางนะครับ จะทำให้เราไม่สามารถระบุได้ว่าเส้นทางไหน หรือตัวไหนเป็น mediator นะครับ จึงจำเป็นจะต้องวิเคราะห์นะครับแยกนะครับ โดยผู้วิจัยหรือผู้ใช้นั้นทำการวิเคราะห์แยกเส้นทาง ซึ่งสามารถทำได้ใน AMOS เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอาศัยค่าตั้งต้นของ AMOS มันก็จะให้มาในภาพรวมเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน 2 เส้นทางนะครับ โดยช่องทางแรกก็คือใน YouTube นะครับ ใช้ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ช่องทางที่ 2 ก็คือ Facebook ใช้ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ